เอาผู้สาวโอ้โห มาเล่นน้ำอยู่หน้าบ้าน โอ้ครอบครัวพาไปเล่นน้ำกันสบายดีสบายดีโอ้โหไปไหนกันเลยเพิ่งกลับมาเหรอเพิ่งกลับมา สบายก่อนริมริมริมโขงเขามีบูธเบียร์ป่ะ
มีมีมีเดินบ้านนี่
อ๋อเดินผ่านก็มีอ๋อนี่ <laughs> โอเคสบายดีปีใหม่ รถจีนนะรถจีนก็มาเที่ยวด้วยนะ โอ้โห เออรถจะชนรถจะชนรถใหญ่มา เอาเอาเอา นี่รถใหญ่ก็เพิ่งเดินทางมานะ บรรยากาศล่าสุดนะที่สงกรานต์ปากเซเนาะ ก็จะมีรถ เขาเรียกว่า ขึ้นท้ายกระบะเล่นน้ำกันไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีหลายๆจุดแล้วก็จะมีบูธเบียร์นะหลายจุดนะ ส่วนเราเดี๋ยว ไปดู เราไปแอบถ่ายอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะผมอยู่หน้าโรงแรมจำปานะตรงทางแยก มันก็จะมีเล่นน้ำกันเรื่อยๆนะ จะเป็นรถเล่นน้ำกันเนาะ ก็บรรยากาศคล้ายๆเมืองไทยมาหลายปีก่อนนะ ก็บรรยากาศล่าสุดนะตอน สี่ห้าโมงเย็น ที่เมืองปากเซเขาเนาะ ก็เล่นหน้าบ้านกันเนาะ เล่นหน้าหน้าบ้านกัน ก็มีหลายจุดนะที่เขาเล่นกันนั่งกินหน้าบ้านกันตรงนี้เนาะ เอกเขาเล่นน้ำเขาก็เล่นกันไม่เยอะนะ นี่บีเชียวพงเชลฟี่ ขออนุญาตถ่ายผู้สาวด้วยนะ สบายดีสบายดี โอ้โหแล้วไม่เล่นน้ำกับเขาเลยตรงนี้ <laughs> นี่นี่จุดเด็กเดี๋ยวมีรถปิกอัพมา รอเฝ้ารอเฝ้า เด็กลุ้นเด็กลุ้น ฐานนู้นฐานนู้นลุ้น ไปลุ้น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 ฐานน้ำฐานน้ำเร็วเร็วเดี๋ยวเขามาจอด <laughs> ตอนนี้อยู่บรรยากาศสงกรานต์ปากเซนะพี่น้อง โอ้ แล้วมีเขาเรียกว่าบูธเบียร์นะ เดี๋ยวเขาเหมือนจะมีงาน Water Festival อะไรอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เขากำลังจัดงานอยู่ กำลัง แต่งไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้มีตรงนี้หรือเปล่านะ คืนนี้ก็น่าจะมีคอนเสิร์ตเนาะ ที่สนามกีฬาแล้วเมื่อคืนนี้ก็มีนะ ไม่รู้ว่าวันนี้มีอีกหรือเปล่าหรือว่าเขากำลังเก็บหรือเปล่านะ นู่น เอ๊ะเขาเขาเขามีกี่โมงเนี่ย
เปิดจักโมงเกาะ
เอ้ามาขายทุกมื้อบ่รู้บ่
ความมามือนี่
เอาเพิ่งมามือนี้อืม นี่ครับก็เป็น ร้าน คำแดงซีมาเลยมั้ย
ฟองเดียว
เอาปองเดียวปองเดียวเดินเล่นก่อน
ไม่ด่า
โอ้ย อ๋อไม่รู้เลย เนี่ยสาวๆเขาก็มาเดินเที่ยวกันนะมันมีเขามีบูธเบียร์อยู่ที่อีกที่หนึ่งเนาะ สบายดีมีแต่คนงามๆเนาะที่นี่เนาะ <laughs> นักร้องบ่ เออเป็นนักร้องแน่เลย เออ สบายดี เป็นนักร้องบ่ ทำไมคืองามแท้ เปิดกี่โมงนะแต่ให้เราดูบรรยากาศไปก่อนนะ ก็น่าจะใหญ่พอสมควรนะ แต่ไม่รู้ว่าริมโขงเขามีอีกหรือเปล่านะ